โอเคก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรากำลังอยู่กับเกม Free Fire ที่อัปเดตใหม่นะครับผม และผมก็เออ เพิ่งโหลดมาใหม่นะครับ เกม Free Fire เพราะว่าทุกคนก็ ผมยังไม่ได้บอกนะครับ เพราะว่า ผมยังไม่ได้บอกว่าก็คือตอนที่ผมเปลี่ยนซิมโทรศัพท์ใหม่แล้ว เกมมันจะหายหมดนะครับ รหัสเก่าผมก็เลยหายหมด ผมก็เลยต้องโหลดเกม Free Fire มาใหม่ นี่นะครับ โหลดเกม Free Fire มาใหม่แล้ว แล้วผมได้เล่นไปสักพักแล้วแหละ นี่นะครับ อืม โอเค โอเค ไปดูกันว่าจะมีแมปอะไรให้เล่นบ้าง อืม เอาเป็นโหมดทั่วไปแล้วกัน โอเค ไป เริ่มกัน อุ้ยลืม เกือบลืมเลย เออ การควบคุม ปรับปุ่มก่อน ปุ่มใครเป็นคนปรับให้เนี่ย โอ้ ปุ่ม ปรับปุ่มแป๊บหนึ่งนะครับ ให้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะ ชิปปรับให้มันใหญ่ประมาณนี้ โอเค จะได้ยิงได้ง่ายหน่อย ปุ่มวิ่งก็ เออ ประมาณนี้แล้วกัน เออ อันนี้ขึ้นมา ชิป โอเค พันยาเอาเป็นตรงนี้ เออ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เจ็ด อันนี้ปรับขนาดอีกนิดหนึ่งก็ยังดี อันนี้ด้วย อันนี้ขนาด โอเค นี่ก็น่าจะได้แล้ว ชิป โอเค จะปรับปุ่มได้แล้ว โอเค งั้นเราก็ไปเริ่มเล่น กันดีกว่า ทุก อือหือ มีอะไรบ้างเนี่ย แต่เหมือนที่เห็นน่าจะมีแต่พวกบอทนะครับ ที่เห็นก็จะมีแต่พวกบอท
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
นี่สู่สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์ แต่เราจะไม่มีสไตล์ เออกระโดดไหนดี เราจะไปกระโดดที่ที่เรากระโดดบ่อยๆ โอเคได้แล้ว นั่นแหละตรงนั้นน่าจะไม่มีคน แหมมีคนจะลงมาด้วย จะมีคนลงมาใช่ไหม โอ้ไม่มีของเลย ไม่มีของอะไรเลย อุ๊ย ปืน รีบเก็บก่อน ก็ไม่เห็นมีคนนี่ อะไรอะ อัปเดตใหม่ผมยังไม่รู้นะครับ อ๋อ โอเครู้แล้ว ไหน อืม มานี่เลย โอเค เพิ่งเริ่มเกมยาก็โคตรเยอะเลยอะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นข้างบนเนินนั่นเลยนะครับ อะไรวะ มีใครยิงอะไรอะ ไม่
Double kill.
เอ้ย จะมีใครเหรอ ไม่มี เดี๋ยวเราจะเซฟตัวเองไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ผมเป็นคนที่เออเล่นก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอก แต่ก็เก่งอยู่ เราก็เลยจะต้องเซฟตัวเองไว้ก่อนนะ เพื่อความปลอดภัย โอ้โห แถมเพิ่งมาโดดร่มแล้วด้วย ลืมปรับปุ่มไอไอไอหมัดไอกระโดดไอพวกนั้นเลยนะเนี่ย ลืมปรับปุ่มอะไรนั่นเลยอะ ยิงไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไร มีใครมาใครมา
Triple kill.
เรียบร้อยลากหัวคมคม ลากหัวคมคม โอ้ยายก็ ไปบู๊ดีกว่าเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อ อืม คงไม่มีคนหรอก ดูวงดิ ตอนนี้เราก็มาเมืองพีค กันแล้ว เออ ตรวจสอบคนก็น่าจะดีนะ หืม ใครอยู่นู่นเหรอ เน้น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  อุ๊ย อุ๊ย
Quadra kill.
โอเค รีบไปดีกว่า อืม เดี๋ยวเราน่าจะเจอคนท้ายวงแน่ๆเลย โอ้ทำไมมันมีแต่ยาเนี่ย อืม เราต้องไปอีกทาง ไปทางนั้น ดีกว่า นี่มันจะไม่มีใครจริงๆใช่ไหมเนี่ย อืม เหมือนจะไม่มีคนจริงๆ ไปที่ โอ้โห หอนาฬิกาวงจะบีบแล้ว เราจะอยู่ขอบขอบวงไว้ airdrop จะตกนะ อยู่ห่างๆ airdrop ดีกว่า airdrop จะตกมาเพื่ออะไรอ่ะ ไม่รู้แหละ ไปดีกว่า อยากเจอคนมั่งนะ แต่ก็ไม่เจอเลย อุ๊ย มีคนเนาะ มาดิ โอ้แม่ไม่เจอ
Dominating.
ไอ้นั่นอยู่ไหนเหรอ
Unstoppable.
โอ้เยี่ยมได้เกาะสาม เฮ้ยไม่เอา เอา ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี อยู่ไหนวะ โอ้ยช่างมันแล้วกัน ยู เอ็ม พี หายไปแล้ว อ๋อ ยู เอ็ม พี มันอยู่นี่ เออ เอ เค โอเค ไปต่อ วงเริ่มจะบีบแล้ว ดูซิว่าจะมีใครวิ่งเข้าวงมาหรือเปล่า เจอบอทหรือคนไม่สนยิงเรียบ ทำไมขับรถวะ อือหือ คน เฮ้ย วิ่งแบบนั้นคนแน่นอน แหมเริ่ม เริ่มเจอคนท้ายวงแล้ว
Rampage! Killing spree!
โอ้ย โอ๊ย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  โอ๊ยเจ็บเจ็บ เจ็บหนักเลยนั่นใช่บอทจริงๆหรอ ไม่น่าใช่บอทนะ ไม่รู้แต่เราหนีก่อน เราต้อง save ตัวเองไว้ก่อน save จะเกาะจะแตก อุ้ยคนจะมา เอากดอะไรไม่ได้ เอา เอาทำไมตะกี้กดอะไรไม่ได้อะ เออช่างมัน เราได้อันดับที่เจ็ด โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้แหละ โอเคอู้ ได้เงินมาเพียบ โอเคโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ